ตอนนี้เราอยู่ที่ แก่งผาได สุดเขตประเทศไทยแอดแก่งผาไดที่อำเภอเวียงแก่นนะครับ ห่างจากตัวอำเภอเวียงแก่นมา ประมาณ 16 กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นจุดที่แม่น้ำโขง ไหลออกจากประเทศไทยเข้าสู่ประเทศลาว นะครับ ตอนนี้น้ำลดลงเยอะเลยนะครับ ก็จะเห็น เกาะแก่ง เยอะเลย เมื่อวานนี้มี การจัดงานวันวาเลนไทน์ จดทะเบียนสมรส2แผ่นดินนะครับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ แต่วันนี้วันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ เราหลังจากเราทอดพระป่าเสร็จแล้วเราก็มานอน กางเต็นท์นอนที่จุดนี้นะครับ เสียดายวันนี้ไม่มีเรือ สำหรับบริการนักท่องเที่ยวเนาะถ้ามีเรือนี่ล่องเรือไป ชมแม่เกาะแก่งตามแม่น้ำโขงนี้น่าจะสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามีโอกาสเราค่อยมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับช่วงนี้น้ำโขงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะนะครับ น้ำโขงก็จะไหลเอื่อยๆนะครับ ลงไป นี่ครับ ไหลออกจากประเทศไทยตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า สุดเขตประเทศไทยที่แก่งผาไดนะครับ ตรงโน้นที่เราเห็นน้ำโขงไหลออกก็คือไปฝั่งประเทศลาวนะครับ แล้วก็จะวกกลับเข้ามาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งก็คือที่ภูโคกงิ้วสกายวอล์กอำเภอเชียงคาน นะครับ นี่ครับสวยมาก ช่วงนี้ น้ำไม่ค่อยเยอะ แต่บรรยากาศดีนะครับ ตอนกลางคืนน่าจะอากาศเย็นสบายดีครับ นี่ครับบริเวณนี้สวยมากเลยนะครับ
ฝนช่ำโปรยมาไรนาสวยสดสวัย ดงป่าดอยเขาลำนาวพงไพร น้องยังฝันไฟคอยอยู่เคียงหนุ่มเวียงแก่นเอ๋ย แปลกใจ คิดไปมายังมีแก่น โอ้เมืองชายแดนมีแก่นให้เห็นเป็นนามน้องคนไร้แก่นขาดแคลนคนรักมาดามยังนึกอายแก่นขามขอคนงามช่วยเป็นแก่นใจ เวี ยงแก่น ดินแดนนี้มีมนตรา ฝนช่ำโปรยมาไรนาสวยสดสวัย ดงป่าดอยเขาลำนาวพงไพร น้องยังฝันไฟคอยอยู่เคียงหนุ่มเวียงแก่นเอ๋ย